สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม เขยอีสานพากินครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวครับ เฮ็ดหลนปลาร้านะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเราดังไฟกันครับ เตาถ่านครับพี่น้องครับ นี่เลย บ้านบ่มักบ่ใส่เตาแก๊สนะครับ ใส่เตาถ่านครับ ประมาณนี้ เราก็ได้ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เอาถ่านนะครับ มาตั้งครับ ใส่หม้อก็ได้ใส่กระทะแต่ว่าของผมใส่เป็นกระทะเชฟรอนครับมันก็สิลึกจักหน่อยหนึ่งนะครับประมาณนี้แหละครับ ใส่น้ำปลาร้าไปเลยครับ น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า สอง บ่พอจั่งเติมเอาครับ ใส่น้ำเปล่า น้ำเปล่าไปนำจักหน่อยครับ โอเคครับผมนี่ละ ถ้าให้ น้ำมันเดือดครับอันนี้เราสิเอาเครื่องเทศใส่ครับสิมี ใบมะกรูดครับกระเทียมหอมแดงแล้วก็บักพริก นี่ครับผมใส่เป็นพริกแห้งครับเด็ดใส่แล้วก็กระชายทุบเอาครับนี่ครับ รอให้น้ำเดือดจักหน่อยก่อนครับ จั่งมาเบิ่งตอนแล้วเอาอันนี้ลงใส่ครับเครื่องเทศครับ โอเคครับ น้ำได้เดือดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอาเครื่องเทศใส่เลยนะครับ นี่ครับใส่ลงไปพร้อมกันเลยครับ ลมแหน่จักหน่อยครับพี่น้องครับมื้อนี้สิลมๆครับ เดี๋ยวถ้าให้เครื่องเทศมันเดือดแล้วจั่งไปเอาปลามาใส่นะครับผม ไปรอตอนเอาปลามาใส่เลยนะครับพี่น้องครับรอชมตอนเอาปลามาใส่ โอเคครับผมน้ำก็เลยเดือดเป็นเทื่อที่สองแล้วนะครับผมพร้อมกับใส่เครื่องไปแล้วนะครับอันนี้เราสิมาใส่ปลาครับปลาผมใส่เป็นปลาดุกนะครับหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นจั่งซี้นะครับผม มาเอาปลาใส่เลยครับ เรียบร้อย แต่ว่าบ่ทันสุกครับ บ่ต้องไปคนหลายนะครับ เดี๋ยวเนื้อปลามันสิเละครับ ปล่อยไว้จั่งซี้นะครับ เดี๋ยวจั่งมาคอยเบิ่งตอนปลาสุกเลยนะครับผม พี่น้องครับ สุกแล้วครับ เป็นไงครับ เป็นตากินบ่ครับ แซ่บขนาด โอ้ สุดยอด ไปไปไปพี่น้อง เดี๋ยวไปจัดแบ่งใส่ถ้วยกันครับ แล้วก็เฮาไปเฮ็ดบักแจ่วครับ กินกับอันนี้นะครับผม ไป ไปเลยครับผม แจ่วแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปแบ่งปลาใส่ถ้วย จัดจานกินพร้อมกันเลยครับผม ไปครับ โอเคครับผมพี่น้องครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมรับประทาน พร้อมกินแล้วครับผม มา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 พี่น้องครับ แซ่บๆ นำกันครับพี่น้องครับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจเขยอีสานเด้อครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ